ส่วนเหตุการณ์นี้ถ้าไม่มีพี่รอปภนี่เด็กโดนแทงแน่ๆเลยค่ะตัวผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไล่มอเตอร์ไซค์ของเด็กวัยรุ่นมาเด็กก็เลยขี่หลบเข้าหมู่บ้านตัวผู้ก่อเหตุพยายามจะฝ่าแนวกั้นของหมู่บ้านเข้าไปแต่ว่าพี่รอปภระงับเหตุได้ก่อนค่ะ

พี่รอปภทางานได้เร็วและดีมากถ้าปิดประตูกั้นตรงนี้ไม่ทันผู้ก่อเหตุเข้าไปทาร้ายร่างกายเด็กสองคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบเข้าไปในหมู่บ้านเมื่อกี้แน่ๆค่ะหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในอําเภอเมืองจังหวัดชนบุนรีนะคะพี่รอปภบอกว่าคือเด็กในหมู่บ้านอ่ะมันออกไปข้างนอกแล้วก็คงจะไปมีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วผู้ก่อเหตุเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่มาแล้วมีมีดด้วยมีจังหวะหนึ่งเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ประกบทําท่าจะแทงแต่ว่าเด็กเลี้ยวเข้าทางเข้าหมู่บ้านได้ก่อนแล้วก็ขี่เข้าไปเล ตอนนั้นเราปภเห็นแล้วก็เลยปิดประตูกั้นเอาไว้ก่อนผู้ก่อเหตุเข้าไม่ได้และไม่ได้พยายามจะฝ่าเข้าไปแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไปดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเจ็บในบ้านอ่ะขี่มาแล้วมันคนโี้ชนตรงนี้ใช่ไหมครับชนนี่ปุ๊บผมเฮ้ยอะไรกันผมอ๋อป่าก็เลยผักมันออกไปเลยใช่ป่ะไอพวกนั้นมันก็ไอคนที่ไล่มามันก็ล้มตรงนี้แล้วก็ฟ้าไปนู่นไอพวกที่หนีอ่ะ ที่เห็นเยอะๆนะ่ะพวกที่หนีไอ้ที่เยอะๆเป็นซุ้มๆนี่คือนหนีใช่อ๋อไอ,ไอคนนอนามาคันเดียวไอ้ก่อเหตุมีอยู่คันเดียวยคุณผู้ชมคะหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก่อนจะแยกย้ายหนีนะยังบิดมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านน่ะแล้วก็ตะโกนท้าทายให้เด็กข้างในเฮ้ยออกมาดิมาเดมาเิเออออกมาดิ จะหลบทําไมจะหมอบทําไมแต่ว่าสุดท้ายพอพี่รปภเขายืนอยู่ตรงนี้แล้วกันเอาไว้ยังไงก็ไม่ให้เข้าเข้าไม่ได้ผู้ก่อเหตุก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแยกย้ายหลบหนีไปเองเหตุการณ์นี้เลยไม่มีผู้บาดเจ็บท,ทางานได้ตรงกับตำแหน่งอของตัวเองเจ้าที่รักษาความปลอดภยัยและทําทุกวิถีทางเพื่อรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านแต่ถ้าคนก่อเหตยุยังฝ่าฝืนก็เจอแน่เขาหาบุกรุกนะครับใช่ใชเข้าไปพืป้นที่ส่วนบุคคลแบบนั้นค่ะ